ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวหลังปาฐกถาพิเศษ ในเวทีสัมมนา Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า A Call for Adaptation The Sustainability in Trade and Industry ในหัวข้อยกระดับอุตสาหกรรมการค้าการลงทุนสู่ความยั่งยืน ถึงแนวคิดในการปรับอายุเกษียณราชการคนไทยเป็น หกสิบห้า ปีว่า มันต้องเริ่มจากแนวคิดอยู่แล้ว ทุกวันนี้คนที่อายุ หกสิบ ปี สังคมเปลี่ยนไป สุขภาพเปลี่ยนไป มีความเข้าใจเรื่องของสุขภาพดีขึ้น เราคงมีการปรับ เพื่อทำให้ไม่เกิดการว่างงาน แต่ตรงนี้เป็นเพียงแนวคิด สูตรแนวทางที่จะออกมาในรูปแบบ ก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในวงการศาลอัยการบางคนก็อายุ เจ็ดสิบ ปี บางคนก็อายุ หกสิบห้า ปี หากทำได้เราก็จะทำ ส่วนเรื่องของงบประมาณนั้น ถ้าจะเกษียณอายุราชการที่ หกสิบ ปี ก็ยังได้บำเหน็จบำนาญอยู่ดี ค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มมากขึ้น เราก็พยายามจัดสรรปรับปรุงงบประมาณให้สอดคล้องกัน ตรงนี้ยังเป็นแนวคิดอยู่ อย่าเพิ่งไปบอกว่าจะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ เพราะต้องมีการหารือมีการแก้กฎหมาย นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าประเทศไทยกำลังยืนอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนทั้งจากสงครามการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คำถามคือเราจะพาประเทศไทยไปทางไหน นายกรัฐมนตรีบอกว่าเราต้องพัฒนาอย่างยั่งยืน และเชื่ออย่างที่หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด ความหมายของคำว่ายั่งยืนไม่ใช่แค่โลกสีเขียว หรือการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็มีความสำคัญ แต่ความยั่งยืนคือการทำให้สามเรื่องหลักนี้ คือเศรษฐกิจมั่นคง สังคมมั่นคง และสิ่งแวดล้อมมั่นคง เดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง นั่นคือเราต้องสร้างงานและรายได้ ทำให้คนไทยอยู่ดีมีสุข และรักษาโลกที่ลูกหลานจะอยู่ได้อย่างมีสุขภาวะที่ดีต่อไป แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่คือโลกวันนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน โดยรัฐบาลได้เตรียมความพร้อมด้านการดูแลสุขภาพของประชาชน ซึ่งต้องใช้เงินสำรองมหาศาลไว้ในการดูแลรักษาประชาชน เงินเหล่านี้นอกจากจะเอามาใช้ในการดูแลคุณภาพชีวิตและการพัฒนาประเทศแล้ว สิ่งที่รัฐบาลจะต้องมีคือการพัฒนาที่ดีอย่างยั่งยืน ที่เหมาะสมกับสภาพสังคม สภาพประเทศ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าต้องมองภาพรวมประเทศไทยในหลายมิติ โดยเฉพาะในบริบทของภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยถือเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางภูมิศาสตร์ และยังเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆ ผ่านเส้นทาง East West Corridor ทำให้ไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางด้านการค้าและการลงทุนของอาเซียน ประเทศไทยยังมีความได้เปรียบในด้านวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลาย ไม่มีความขัดแย้งทางศาสนา ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันและทำงานร่วมกันได้ อีกทั้งการเมืองในประเทศ แม้จะผ่านวิกฤตมาหลายครั้งแต่ยังคงรักษาความมั่นคงและได้รับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสิ่งสำคัญคือการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับกติกาโลกขณะเดียวกันต้องมองหาตลาดใหม่เพื่อขยายการแข่งขันและตลาดเหล่านั้นต้องสามารถรองรับสินค้าและฐานการผลิตเราได้ รัฐบาลพร้อมสนับสนุนและพร้อมใช้ทุกวิถีทางในการสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นกับประเทศทั้งเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและเพื่อปากท้องของประชาชนทุกคน โดยประเทศไทยให้ความรู้กับประชาชนถึงความสำคัญของสังคมสีเขียวและต้องการปรับปรุงสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ใช้พลังงานสะอาดและกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้รัฐบาลได้วางรากฐานให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับความยั่งยืนเพิ่มขึ้นโดยมีแนวคิดโครงการโซล่าชุมชนหรือโซล่ามวลชนซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญคือการนำพลังงานที่เหลือมาใช้เข้าระบบ ขายและสร้างรายได้ให้กับชุมชน รัฐบาลชุดนี้พร้อมให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ในทุกมิติขับเคลื่อนความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพของประเทศหวังว่าจะได้มีการแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างใกล้ชิดซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพระหว่างรัฐบาลภาคธุรกิจประชาชนที่จะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศไทยของเรา